นี่แม่ลำไยนะครับผม คุณแม่ลำไยเป็นอะไรนะครับ
เป็นเนื้องอกในทับเส้นประสาททับไขสันหลัง กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อแล้วก็ทำให้มีปัญหาในการเลื่อนเรื่องของการเดินใช่ไหมครับผม
จ้า
เดินลำบากแล้วก็ต้องมีคุณพ่อคอยพยุงอยู่ตลอดเวลานะครับผม
คุณแม่ลำไยอายุ 51 ปี เมื่อ 5 ปีที่แล้วผ่าตัดเนื้องอกทับเส้นประสาท บริเวณกระดูกสันหลัง จึงทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ 1 ปี หลังจากดื่มกาแฟโสม ใส่เข็มขัดพลังแม่เหล็ก เพียงไม่กี่นาที คุณแม่สามารถเดินเองได้ โดยที่ยกไม้เท้าห่างจากพื้นแล้วเดินเอง
เนาะ บ่มีคนจับก็ย้านล้มตั่ว ย้านล้ม
คุณยายอายุ 90 นะคะ คุณยายบอกว่าถ้าไม่มีเข็มขัด ท่านก็เดินลำบากนะคะ
นี่ล่ะแม่นคันได้ใส่เข็มขัดนี่ไปได้ นี่ล่ะใส่เข็มขัดนี่คันบ่ใส่ตัวนี้มันสิอ่อนลงอ่อนลงหมดนี่เงยบ่ขึ้น
ถ้าใส่เข็มขัดแล้วคุณยายจะเดินได้ตรงขึ้นนะคะ
เด
สังเกตไหมคะ
ินได้เดินได้ยืนได้ ยืนได้ย่างได้หั้นบ่
คุณยายเก่งมากเพราะใส่เข็มขัดแล้วนะคะ
แข็งแรง
จะได้เห็นความต่าง
สนามแม่เหล็กโลก อีกหนึ่งสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอย่างอัศจรรย์ เป็นเกราะที่มองไม่เห็นทำงานอยู่ตลอดเวลา แม้เราไม่รู้ ไม่ใช่ลมที่เราสัมผัสได้ แต่ทรงคุณค่าต่อทุกชีวิตบนโลก สนามแม่เหล็กโลก ช่วยโลกจากการปะทะโดยตรงของพายุสุริยะจากดวงอาทิตย์ให้ผ่านโลกไปอย่างปลอดภัย ทิ้งไว้แต่เพียงแสงเหนือ หรือที่เรียกว่าแสงออโรรา ที่ดูคล้ายผ้าม่านเรืองแสงขนาดยักษ์ ที่พริ้วไหว งดงามดังภาพศิลปะบนท้องฟ้า ให้เราได้ชื่นชมความงดงามอีกด้วย ในอดีต คนเรายังไม่รู้ว่าสนามแม่เหล็กโลกมีผลต่อสุขภาพอย่างไร จนกระทั่งนักบินอวกาศทั้งสหรัฐและรัสเซียเกิดอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยร่างกาย มึนศีรษะเมื่อทำงานอยู่ในอวกาศนานๆ จึงเรียกชื่อกลุ่มอาการนี้ว่า โรคอวกาศ จนในที่สุดองค์การนาซาจึงต้องสร้างสนามแม่เหล็กเทียมขึ้นในสถานี ซึ่งมีความถี่เท่ากับสนามแม่เหล็กโลก โรคอวกาศจึงหายไป พบว่ายิ่งเราดำเนินชีวิตหรือทำงานบนตึกสูงที่อยู่สูงกว่าระดับพื้นโลกมากเท่าไหร่ จะมีโอกาสเจ็บป่วยมากเท่านั้น ส่วนหนึ่งเนื่องจากภาวะพร่องสนามแม่เหล็กโลก จึงสังเกตได้ว่าการไปพักผ่อนในธรรมชาติ แม่น้ำ ภูเขาทะเลทำให้เรารู้สึกว่าได้พักผ่อนจริงๆ ยังพบอีกว่าสนามแม่เหล็กโลกมีการแปรเปลี่ยนตามช่วงเวลาอีกด้วย ในกลางคืน สนามแม่เหล็กโลกจะเข้มกว่าตอนกลางวัน ซึ่งรับอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ ด้วยเหตุนี้การนอนในตอนกลางคืน ร่างกายจะมีโอกาสชาร์จพลังได้เต็มที่ทำให้ตื่นด้วยความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ส่วนการนอนกลางวัน ร่างกายมีโอกาสชาร์จพลังได้น้อยกว่า ดังนั้นคนที่นอนกลางวันทำงานกลางคืนทำให้ร่างกายจึงทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว
นี่เป็นขั้นตอนการทำเข็มขัดที่เราใส่กันอยู่นะครับ นี่เริ่มจากที่แบบพิมพ์มาเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยช่างเนี่ยค่อยๆต่อ ค่อยๆวาง นะครับพลอยแต่ละเม็ดเพชรแต่ละเม็ดลงไปลงไปลงไปที่เราใส่กันเนี่ยพี่ก็ค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆต่อ เนี่ย
อันนี้คือแม่พิมพ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเสร็จแล้วแม่ตัวเนี้ยตัวแบบเลยครับเดี๋ยวเขาไปชุบไงชุบทองจะเป็นแบบนั้นเลย
ให้เราว่าสินค้าของเรามีทุกประเภท
เขาต้องใช้สมาธิน่าดูเลยเพราะเขาต้องดูระวัง เนี่ยความละเอียดครับ ความละเอียดในการทำเข็มขัดที่เราใส่กันนะ
โอ้
แต่ละแบบละแบบใช่
จะได้แต่ละอันเนาะ
คุณลองดูเนี่ยเขาค่อยหนีบมาวางวางวาง